ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับพฤติกรรมของหัวขโมยรายนี้เอาไว้ได้ในขณะที่กำลังลงมือขโมยเนื้อไก่แช่แข็งจากด้านหลังร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งท้ายที่สุดหัวขโมยรายนี้ก็ได้เนื้อไก่ไปไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์ต่อมาคุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับทันทีที่รถกระบะจอดหัวขโมยก็ลงมาจากรถและลงมือขโมยลังพลาสติกใส่ผลไม้ทันทีโดยหยิบขึ้นหลังรถกระบะเสมือนว่าตนเองเป็นเจ้าของซึ่งเหตุการณ์นี้หัวขโมยได้ลังพลาสติกใส่ผลไม้ไปกว่า ยี่สิบ ใบเลยทีเดียวครับ และเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจับตาดูชายคนนี้ให้ดีนะครับทันทีที่เขาเดินเข้ามาทางหลังบ้านก็สอดส่องดูลาดเลาจากนั้นก็ลงมือเปิดตู้เย็นและสิ่งที่หัวขโมยหาก็คือ เนื้อหมูครับ ทันทีที่ได้เนื้อหมูหัวขโมยรายนี้ก็รีบหนีออกไปทางเดิม และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านเกมแห่งหนึ่งครับจับตาดูให้ดีนะครับว่าหัวขโมยรายนี้จะขโมยอะไร นั่นละครับเขาขโมยรองเท้าแตะ และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่กำลังจับพฤติกรรมของสองหัวขโมยขณะขโมยปลาคราฟที่หน้าร้านโปรมีเดียในซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งซึ่งมีผู้คนไม่มากนักทำให้หัวขโมยตักปลาคราฟได้อย่างใจเย็นโดยหัวขโมยเอาปลาคราฟไปได้ถึงเจ็ดตัวด้วยกัน อีกสามวันต่อมาหัวขโมยกลุ่มเดิมก็มาก่อเหตุที่บริษัทสยามซิตี้ประกันภัยตั้งอยู่ในบริเวณซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยเอ็ดและเช่นเคยครับหัวขโมยกลุ่มนี้ก็ลงมือขโมยปลาคาร์ฟกันอย่างเมามัน
ตกใจอะค่ะวันนั้นแบบเฮ้ยใครขโมยปลาโกรธมาก โกรธแบบโอ้ปี๊ดแบบยิ่งมาเห็นตอนที่เขาจับ จับแบบไม่ทะนุถนอมเลยอะ
เธอใช้เวลาเลี้ยงปลาคาร์ฟมานานกว่าสิบปีแล้วและมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบตัวโดยราคาของแต่ละตัวประมาณตัวละสองร้อยบาท
เจ็บใจค่ะ เจ็บใจแบบโอ้เราเลี้ยงของเรามาตั้งนาน
ขณะที่หัวขโมยกำลังตักปลาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ทั้งหมดจึงมีอาการลุกลนโดยมีหนึ่งคนเดินหนีออกไปและอีกสองคนนั่งนิ่งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นี้หัวขโมยได้ปลาไปทั้งหมดสิบสองตัวด้วยกันครับ
เหลือปลาดุกเผือกตัวใหญ่นะคะ ก็ตัวตัวนี้กลัวไม่ยอมออกมาเลยสีสีส้มดำกลัวแล้วไม่ยอมออกแล้วก็มีปลาดุกเผือกตัวเล็กทีแรกพี่คิดว่าเขาโดนเอาไปด้วยเปล่าว่าเขาซ่อนอยู่ในนี้อยู่ในหิน
อีกยี่สิบวันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยและสน.ลาดพร้าวก็สามารถจับกุมหัวขโมยได้สำเร็จโดยหัวขโมยยอมรับว่าได้ก่อเหตุมาทั้งสองที่เหตุเพราะรายได้จากการเร่ขายพวงกุญแจไม่พอจึงขโมยปลาคาร์ฟเพื่อนำไปประกอบอาหาร
ไม่คาดคิดว่าคนจะมาขโมย เพราะปกติไม่นิยม
ไม่ไม่
เคยเคยรสชาติเป็นไงมันเนี่ย แล้วตามเมนูร้านอาหาร ทั่วไปก็ไม่มีเนาะ เคยไปกินร้านไหนว่ามีต้มยำปลาคาร์ฟ ผัดเผ็ดปลาคาร์ฟ ไม่มีเนอะ
ขอบคุณมากนะคะที่
ครับ
ที่ช่วยตามจับคนร้าย
เนี่ยขอบคุณน้องๆพวกเนี้ยเอาใจใส่กัน
คนเลย ไม่ตั้งอยู่บนความประมาทอะค่ะขอให้ระมัดระวังทรัพย์สินเพราะขนาดปลายังขโมย